นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพปาปัสสะอะกรณัง กุศลสูปสัมปทาปจิตตปโยตปันนังเอตังพุทธานาสาสนันตีแต่ถ้าว่ามาการบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ใคร่ครวญด้วยกำลังพระพุทธญาณ ว่าการเทศคราวนี้เราจะเทศโปรดใครก่อน จึงจะบรรลุมรรคผลคนฟังก่อนเป็นคนที่มีความสำคัญมาก ถ้าคนฟังครั้งแรกไม่มีการบรรลุมรรคผลการเทศขององค์สมเด็จพระทศพลก็จะไม่มีความหมาย สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงได้ทรงตรวจด้วยกำลังอำนาจของพุทธญาณ ก็ทราบว่าอาราธดาบสและอุทกดาบสซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่ของพระองค์มาในการก่อน ซึ่งได้อรูปฌานทั้งสองท่าน ถ้าสองท่านนี่ฟังคำเทศนาขององค์สมเด็จพระทรงทันเป็นแค่จบเดียวก็จะเป็นอรหันต์ ก็ได้พิจารณาต่อไปว่าเวลานี้ทั้งสองท่านอยู่ที่ไหนองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงทราบ ว่าเวลานี้ทั้งสองท่านตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นพรหมเป็นอรูปพรหม ไม่มีอายตนะเป็นเครื่องจะฟังไม่สามารถจะฟังเทศได้ จึงได้มีความสลดใจว่าโอ๋หนออาจารย์ทั้งสองของเราเป็นผู้ที่หายจากความดีไปแล้ว หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงดำริต่อไปว่าจะเทศโปรดใคร ก็ทราบว่าปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าที่เคยปฏิบัติพระองค์มาก่อน มีท่านโกณัญญะเป็นประธานแต่ฟังเทศจากองค์สมเด็จพระจินวรฟังจบโกณัญญะจะได้ดวงตาเห็นธรรมคือเป็นพระโสดาบัน และหลังจากนั้นต่อมาเทศอีกไม่กี่วันทั้งหมดก็จะสำเร็จอรหัตผล ฉะนั้นองค์สมเด็จพระทศพลยังต้องไปเทศโปรดปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าก่อน แล้วก็ว่ากันมาตามลำดับ เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเข้ามาถึงเขตกรุงราชคฤห์มหานคร จอมบพิตรอดิศรคือพระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์ พระบาทเท้าเธอทรงทราบข่าวจึงนำคนสิบสองรหุตทั้งหมดด้วยกัน ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา พระพุทธเจ้าก็ทรงเทศจบปรากฏทรงคนสิบเอ็ดรหุตเป็นพระโสดาบันพระจอมพระเจ้าพิมพิสารก็เป็นพระโสดาบัน ต่อมาในการนั้นก็ปรากฏมีอรหันต์เกิดขึ้นในโลกแล้วทั้งหมดสองร้อยห้าสิบองค์ ก็เป็นวันกลางเดือนสามพอดี วันกลางเดือนสามนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท บางตำราบอกว่าตำราของพราหมณ์ เมื่อถึงกลางเดือนสามบรรดาพราหมณ์ทั้งหมดจะมา จะมาทำพิธีอย่างหนึ่งของพราหมณ์ร่วมกันมีการประชุมกัน แต่ถ้าว่าวันนั้นบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายจะมาประชุมกันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทรงเสด็จอยู่ ก็เป็นอันว่าบรรดาพระทั้งหลายที่มานี่ไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับวิธีของพราหมณ์ ถือว่าเป็นประเพณีนิยมของพุทธศาสนาที่พระเจ้าทรงตรัส ประเพณีของพราหมณ์เขาเรียกว่าสยัมภู ถึงวันวันการเดินสามพราหมณ์ที่อยู่ที่ไหนทั้งหมดจะต้องมารวมกันทั้งหมดทำพิธีสยัมภูรวมประชุมกันปรากฏว่าเป็นอรหันต์ที่หนึ่งบวชจากพระพุทธเจ้าเองเหมือนกันหมดพระเจ้าให้บวชเอง ในการทั้งสองฟังธรรมร่วมกันทั้งหมด ถ้าเป็นการที่สามเป็นอรหันต์ทั้งหมด แล้วก็ต่อมามาประชุมพร้อมกัน ในเมื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายมาประชุมพร้อมกันเวลานั้นองค์สมเด็จพระพักวันยังมีพระพุทธฎีกาตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การที่ตถาคตแนะนำให้เธอทั้งหลายไปสอนบรรดาประชาชน ก็ยังไม่มีกำหนดแน่นอนว่าจะสอนยังไงกัน เพราะต่างคนต่างเป็นพระอรหันต์ต่างคนต่างเป็นพระโสดาบัน แต่ความจริงพระอรหันต์ก็ดีพระโสดาบันก็ดีสอนไม่ผิดจากคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าสอนตามผลที่ตนเองได้บรรลุมาแล้วไม่มีการผิดแน่นอน แต่การสอนก็เป็นการสอนคนละวิธีกรรมต่างคนต่างสอนตามความถนัด ในที่สุดก็มีการมุ่งพระนิพพานเป็นที่ไปเป็นที่เป็นที่สุด ถ้ามุ่งสวรรค์บ้างให้มุ่งพรหมโลกบ้างให้ละความชั่ว ตอนนี้เมื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายมาประชุมกันหมดอย่างนั้นแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงวางกฎการสอนในพุทธศาสนาไว้ ว่าตอนนี้ไปถ้าพวกเธอจะไปสอนที่ไหนก็ตาม จำกฎทั้งสามประการนี้ไว้ให้มันเป็นพื้นฐานเหมือนกันให้หมด คือหนึ่งสัพพปาปัสสะกรณัง จงสอนให้ทุกคนละความชั่วทุกอย่าง ขึ้นชื่อว่าความชั่วทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีการนึกทางใจก็ดีให้เลิกเสีย ค่อยๆแนะนำเขาสอนที่เดียวมันยังไม่ได้ผล ค่อยๆปรับลงมาทีละน้อยละน้อยจิตเขาก็จะชิน และรายการที่สองกุศลสูปสัมปทา แนะนำให้เขาละความชั่วและตั้งใจประพฤติความดีทุกอย่าง เพื่อผลความสุขมีสวรรค์พรหมโลกและนิพพานเป็นที่ไป ความดีมีอะไรบ้างหนึ่งมีความเคารพในบิดามารดาผู้มีคุณ สงเคราะห์และปฏิบัติผู้มีคุณให้มีความสุขตามที่เราจะทำอันนี้เป็นความดี ประการที่สองรู้จักเวชาประชาพระในเวลาตื่นขึ้นมาเป็นความดี ถ้าการรู้จักบูชาพระเวลาตื่นขึ้นมานี่ ถ้าตั้งใจบูชาทุกวัน บูชาไม่ต้องมากใช้เวลาสองสามนาทีก็พอ ไม่ต้องไปใช้เวลาตั้งชั่วโมงเพราะเดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวเช้า ตั้งใจคิดลุกขึ้นมาจากที่นอนไม่มีธูปจะจุดก็ไม่เป็นไร กราบลงไปที่หมอนนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งไว้โดยเฉพาะ ตั้งใจว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตั้งใจว่าด้วยความเคารพคำว่านะโมนี่แปลว่าข้าพเจ้าขอนมัสการ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์พระองค์นั้น ถ้าเอากันแค่นี้จริงๆก็ใช้ได้ ทำทุกวันให้มันชิน ถ้าถึงเวลานั้นต้องทำตื่นมาใหม่ๆต้องทำตื่นใหม่ๆต้องทำทุกครั้ง ถ้าคืนไหนไม่ได้ทำวันไหนไม่ทำวันนั้นเกิดความไม่สบายใจ อย่างนี้แสดงว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทมีฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน มันเป็นฌานที่ไม่ต้องนั่งเข้าขัดสมาธิ ถ้าเป็นฌานอย่างนี้คือทำอย่างนี้ทุกวันจนเขามีอารมณ์ชินต้องทำไม่ทำไม่ไหว ใจไม่เป็นสุขเป็นฌานแล้ว ถ้ากำลังใจถึงขั้นนี้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตรัสว่าถ้าเวลาจะตาย ท่านจะเห็นพระพุทธเจ้าท่านจะเห็นเทวดาท่านจะเห็นพรหม มาลอยอยู่ในอากาศจะมารับท่านไปสวรรค์เป็นอย่างน้อย ถ้ากำลังใจมีความมั่นคงจริงๆก็ไปถึงพรหม แต่ว่าบังเอิญในเวลากลางวันและตอนเช้าตอนใดตอนหนึ่งจิตใจเราเกิดไม่นิยมในร่างกายขึ้นมา เอากันทุกๆวันนะ บางครั้งบางเวลานิดหนึ่งคิดว่าร่างกายนี่มันเต็มไปด้วยความทุกข์ การหากินก็ทุกข์การป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายก็ทุกข์ ในเมื่อร่างกายเราทุกข์อย่างนี้ถ้าจะเกิดกี่ชาติมันก็ทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการอย่างนี้อีก ถ้าตายแล้วขอไปนิพพานถ้าเป็นอย่างนี้เวลาจะตายท่านจะไปอรหันต์ไปนิพพานทันที ครั้งหนึ่งเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จอยู่ที่กรุงราชคฤห์มหานคร เวลานั้นปรากฏว่าบรรดาประชากรมีพระเจ้าพิมพิสารบรมกษัตริย์พระบาทเท้าเธอมีความสุขมาก ทุกคนก็มีความสุขฝนก็ไม่แล้งตกต้องตามฤดูกาลพืชพันธุ์ธัญญาหารก็บริบูรณ์สมบูรณ์ แต่เมืองตรงกันข้ามฝั่งตรงข้ามกับแม่น้ำของกรุงราชคฤห์มหานคร เมืองนั้นปรากฏว่าเขามีความเดือดร้อนฝนไม่ตกตามฤดูกาล สิ้นเวลาปีหนึ่งบ้างสองปีสามปีมาแล้ว บรรดาประชาชนทั้งหลายก็โทษพระมหากษัตริย์ ว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรมฝนจึงแล้ง ฉะนั้นพระมหากษัตริย์กับพระบรมราชินีนาถจึงตั้งใจรักษาอุโบสถศีลจำศีลคนละสามเดือน เอากันอย่างหนักเอากันให้เต็มที่ แต่ปรากฏว่าถึงแม้ว่าจะทำอย่างนี้ก็ปรากฏว่าฝนก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาล ฝนก็ไม่ยอมจะตกอีกต่างคนต่างก็มาประชุมกัน ก็ทราบว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระชินวร พระพักวันคือพระพุทธเจ้าเสด็จอยู่ที่กรุงราชคฤห์มหานครใกล้ๆกันฝั่งตรงกันข้าม เขาก็เลยกันว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนฝนตกตามธรรมดา คนก็มีความสุขการหากินก็สะดวกสบายเพราะคนมีบุญมีกุศล ทุกคนยังตัดสินใจกันว่าควรจะไปอาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มาโปรด และก็เวลานั้นเมืองนั้นเมื่อฝนเขาแรงจัดโรคระบาดมันก็เกิดคนก็ตายกันมาก เรียกว่าคนก็ตายกันทุกวัน ฉะนั้นชาวเมืองนั้นพระมหากษัตริย์ยังตั้งพราหมณ์แปดคนมาอาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จไปไป พระพุทธเจ้าก็ทรงรับ ขณะที่จะเสด็จไปในบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ให้ทางที่จะผ่านไปถ้ามันเป็นป่า กว่าจะถึงแม่น้ำ แต่ถ้าว่าเป็นเหตุอัศจรรย์เวลาที่องค์สมเด็จพระพักวันเสด็จไปเวลานั้น ทางทางที่จะเสด็จไปทั้งหมดมันราบรื่นไปทั้งหมด มันเป็นถนนใหญ่ราบเรียบ สองข้างทางก็มีดอกไม้สวยสดงามตลอดทาง และระหว่างที่ไปก็มีเทวดาบ้างมีพรหมบ้างกั้นร่มถวาย ร่มเงากับบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน และก็มีธงมีฉัตรมีธง เป็นแนวแถวเดียวตลอดสายทางที่ความใจถึงแม่น้ำเป็นของอัศจรรย์ เวลานั้นก็ไปเห็นอัศจรรย์แก่คนทั้งหมดพระอรหันต์เห็นเขาก็อัศจรรย์ พระมหากษัตริย์เองพระเจ้าพิมพิสารเห็นก็มหัศจรรย์เพราะทราบว่าเมืองนั้นมันเป็นเมืองป่า พระเจ้าพิมพิสารจึงเสด็จไปพร้อมกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อไปถึงแม่น้ำแล้วปรากฏกลางแม่น้ำพญานาคก้านฉัตรก้านร่ม มีธงทิวเป็นเครื่องรับ ในเมื่อฝั่งโน้นเขาเรือมารับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ข้ามไป พระเจ้าพิมพิสารพร้อมทั้งเครื่องส่งลงน้ำไปส่งไปส่งเรือถึงคอ ฉะนั้นพระราชาฝั่งโน้นจะได้ลงน้ำมารับพระเจ้าพระพุทธเจ้าทั้งเครื่องส่งกันถึงคอเหมือนกันรับขึ้นบก เมื่อรับขึ้นไปแล้วก็ปรากฏมีธงทิวมีถนนราบเรียบมีเทวดากั้นร่ม ถวายพระพุทธเจ้าถวายพระอรหันต์ทั้งหมด เมื่อองค์สมเด็จพระบรมสุคตเสด็จไปถึงเมืองนั้น พอขึ้นเสด็จไปถึงที่ประทับพอดีฝนตกหนัก ฝนตกหนักขนาดหนักที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ทีนี้เมื่อฝนตกหนักแล้วน้ำมันก็นอง น้ำมันก็ไหลลงไอ้สิ่งที่เป็นปฏิกูลศพที่เน่าต่างๆมันก็ไหลลงแม่น้ำไปหมด หลังจากเมื่อฝนหายแล้วองค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสกับอานนท์พระอนันทะดูก่อนอานนท์ ในเมืองนี้เมื่อผีตายคนตายกันมากพวกผีปีศาจก็เต็มเมือง ถ้าอย่างนั้นเธอจงนำขันนี้ไปน้ำใส่เข้าทำน้ำมนต์ ไปพรมให้รอบเมือง เดินอยู่บนกำแพงเมืองพรมให้มันรอบๆเพื่อเป็นการปัดเป่าพวกผีปีศาจที่สิงอยู่ในสถานที่นี้ พระอานนท์ก็รับขันน้ำมาจากองค์สมเด็จพระชินสีห์ แต่ขันน้ำแม่พุทธเจ้ายังไม่ได้ทำน้ำมนต์ มันเป็นขันน้ำเฉยๆ พระอานนท์ก็ตั้งสัตยาธิษฐานขอบารมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ท่านก็ว่ายาวหน่อยน้ำมนต์บทนี้นะ โพตปุพังพิกเว อาจารย์ยกทรงนะ ท่านเสกด้วยคาถาภูตปุพังพิกเวไม่เป็นคาถาขับผีจำไม่ดีนะทุกคนนะ ถ้าว่าไม่ดีผีขับเอานะ ว่าเราตั้งใจว่าดีถ้าว่าไม่ดีผีขับกระเด็กกระเด้งเราจะไปโทษพระไม่ได้นะ ว่าภูตปุพังพิกเวประเทศจบอะไร จะใบจะใบหวยยังไงวะเนี่ย ผีหนี เพราะว่าจบทั้งหมดพระนมก็ไปพรหมเวลาไปพรหมก็นึกถึงบารมีพระพุทธเจ้าว่าคาถาบทนี้เรื่อยไปรอบเมือง พอพรหมไปรอบเมืองแถบหนึ่งปรากฏผีมันหนีจากเมืองแถบนี้ไป จะออกประตูไอ้เจ้าพวกผีมันมาก มันออกประตูไม่ทันมันดันกำแพงเมืองพังไปแถบหนึ่ง ใช่ไหมเจงาเจงาว่าได้ไม่คงระบบพังอ่ะ ว่าใจฟ้าพังทุกที ผีไม่ออก ก็รวมความว่าบรรดาเมืองนั้นก็มีความสุขมีความสำราญฝนตกต้องตามฤดูกาลฝนดี มีมีความประโยชน์ดีพืชพันธุ์ปัญญาหารดีรวย ทีนี้พระพุทธเจ้าก็กลับ เมื่อเวลาพระพุทธเจ้ากลับเขาก็ทำอย่างนั้นอีกเทวดากลางร่มพรหมกลางร่ม ให้ทางที่มันไม่ราบเรียบก็ราบเรียบร่มรื่นดีมาก มันเป็นทางปรับดีมาฝั่งนี้พอถึงชายฝั่งพระราชาเมืองนั้นก็มาส่ง ก็ส่งเรือที่ข้างพระเจ้าลอยคอมาถึงคอ กลับ พระเจ้าพิมพิสารก็ไปรับลงไปรับจากน้ำถึงคอเหมือนกัน ก็เป็นว่าเมื่อองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดากลับมาพักที่พระเวฬุวันวิหารแล้ว ก็มีบรรดาพระสงฆ์ไม่ถามองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ว่าพันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระเจ้าอยากจะทราบ ว่าด้วยอานุภาพอะไร ในเมื่อคฐานจากที่กรุงราชคฤห์มหานครไปสู่ท่าน้ำมันเต็มที่ป่าชัด เวลาที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาพเสด็จไปมันกลายเป็นถนนราบเรียบรื่นแล้วใหญ่โตมากกว้างขวาง แม้แต่ผงนิดหน่อยก็ไม่มีขวาง สองข้างทางก็มีต้นไม้ดอกไม้สวยสดงดงามมาก และก็ในระหว่างข้างๆก็มีเทวดายืนถือธงเป็นแถว มีพรหมและเทวดากั้นร่มถวายพระ ฝั่งนี้กับฝั่งโน้นก็เหมือนกัน แล้วก็ไปถึงฝั่งโน้นก็ปรากฏว่ามีพอถึงพับฝนตกทันที ขับบรรดาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่เน่าๆให้หมดไป สร้างบ้านเมืองสะอาด แล้วฝนตกกับฝั่งโน้นเป็นตาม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 ฤดูกาล เรียกว่าพืชพันธุ์ยาหารดี สมเด็จพระเจ้าศรีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่ใช่อานิสงส์ที่อาตมาภาพแต่ตถาคตบรรลุอวิเศษสัมมาสัมโพธิญาณเอาละนะ ต้องทรงฟังให้ดีนะจำให้ดีนะ ไม่ใช่อานิสงส์สมเด็จพระสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นอานิสงส์เมื่อสมัยก่อนตถาคตเป็นพราหมณ์ และก็ยังเป็นพราหมณ์คนจน เวลานั้นมีลูกชายคนดีอยู่คนหนึ่งเป็นลูกชายหัวปี และก็เป็นลูกชายคนสุดท้อง เป็นไง ก็มันมีคนเดียว ไม่น่าจะโง่เลย เป็นลูกชายคนเดียวเป็นลูกชายหัวปีและเป็นลูกชายคนสุดท้องใช่ไหม ต่อมาเมื่ออายุประมาณสิบหกปี เขาเป็นพราหมณ์ ตามตามธรรมดาพราหมณ์เนี่ยต้องให้ลูกชายเรียนไตรเพศใช่ไหม มีรูปเพศและรูปเพศสามเพศนะ ทั้งสามอย่างทั้งสามเพศฉันไม่รู้เลยฉันเพศฉันรู้สองเพศ เพศผู้ชายและเพศผู้หญิง ถ้าไม่เก่งยุทรงมาสิเดี๋ยวก็ด้วย ยังไม่จบดีกว่า อ่าเสียบ ให้เรียนให้เรียนไตรเพศกับเพื่อนคือเพื่อนเป็นพราหมณ์สอนอรรถธรรม แต่ว่าท่านลูกชายของท่านพราหมณ์คนนี้ฉลาดมาก ตามหลักวิชาเขาเรียนกันสามปีท่านเรียนเพียงแค่หกเดือน จบหมด จบแล้วแถมยังเก่งกว่าอาจารย์นิดๆที่ว่าเก่งอาจารย์เนี่ยความรู้มีความฉลาดกว่าอาจารย์แต่ก็แต่ก็อ่อยสู้อาจารย์ไม่ได้เพราะอาจารย์เป็นอาจารย์ ก็มีความเคารพในอาจารย์ อาจารย์ให้สอนลูกศิษย์แทน ต่อมาท่านก็มีความคิดว่าความรู้ในไตรเพศที่อาจารย์สอนไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ มาแล้วไหม ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์จึงถามว่าอาจารย์ความรู้ที่มีเหนือจากนี้มีไหม อาจารย์ก็บอกว่ามีแต่ว่าไม่ใช่ที่นี่ ท่านถามว่าที่ไหนก็บอกว่าไปที่ภูเขาคันธมาศ อาจารย์ที่นั่นมีความฉลาดกว่าอาจารย์มากไม่คือพระปัจเจกพุทธเจ้าสิ เป็นที่อยู่ของพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็ไปฝากพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งให้ศึกษา ท่านศึกษาต่อได้ไม่กี่วันตามหลักสูตรเขาต้องเรียนเป็นปี แต่ว่าท่านพราหมณ์ผู้นี้ปรากฏเรียนไม่กี่เดือนจบอีก เมื่อจบจากอรรถธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็ขอลาแยกตัวเพื่อปฏิบัติธรรม ไปปฏิบัติธรรมจึงได้ไม่นานก็ได้บรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านี่คนจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าบารมีสูงมากนะ เมื่อเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็อยู่ในแถวนั้นเป็นที่เคารพของบรรดาประชาชนหลายเป็นพระที่ดีมากชาวบ้านชอบมาก พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ไม่มีอะไรแล้วกิเลสไม่มีใช่ไหม ใครอยากจะฟังเทศก็เทศให้ฟังใครอยากจะคุยธรรมะเพื่อความเข้าใจก็คุยให้ฟังทุกอย่าง เป็นที่เคารพ แต่ว่าเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่ง ที่ส่วนหนึ่ง คือท่านมีอายุน้อยตายเร็วมีความสุขดี อย่าเล่าเรื่องพ่อโตให้ฟังเอาไหม เอาไหม
โอ้ของที่ดีใครใคร
เอาคนเดียวเนี่ย มันไม่เป็นเอกฉันท์ใครอยากจะฟังยกมือขึ้น
ว้าว
เออเออใช่ได้เป็นเอกฉันท์เออ หลวงพ่อโตท่านเป็นสมเด็จแต่ความจริงหลวงพ่อโตจริงๆนะท่านเป็นลูกรอหนึ่ง
โอ้จริงๆเลยนี่เลย
จริงๆไม่เชื่อไปถามรอหนึ่งดู ที่สะพานพุทธที่เคยเคยถามว่าท่านแล้วนะท่านยอมรับ
อ๋อหมายความว่าถ้าหากว่าได้แล้วก็จะนิ่ง
นิ่งๆรับด้วยการดุษณีภาพแบบพระพุทธเจ้าไงล่ะ
อ๋อ
พระเจ้าแต่ใครเขาจะมนท่านเฉยถ้าเฉยแสดงว่ารับ
อ๋อ
คือว่าเรื่องมันอย่างนี้ สมัยนั้นพระเจ้าตากสินยกทัพไปทางด้านทิศตะวันตกใช่ไหมกับทิศเหนือ ก็ไปสังเกตทัพพม่าจะเข้ามา รอหนึ่งก็มาวางแนวทหารไว้ อีกวันหนึ่งก็เอาไปตรวจแนวทหาร พอไปตรวจแนวทหารก็ไปเจอกระท่อมกระท่อมหนึ่ง ให้ตังค์ให้หนีโยมให้ตังค์เอามาท่านอ๋อ นึกนึกว่าลูกหนี
เดินไปดีกว่าเดินไปดีกว่า หรือจะเดินเดิน
ก็สามไม่ได้เรียอะไรเนี่ย
ว่า
อย่าอย่าอย่าเดินไปเลยเขา ใครใครเขาจะได้ฟังสบายสบาย
เดิน
คือคือว่า ท่านก็ไปดูทหาร ไปตรวจแนว พอกลับมาก็ย่องย่องไว้เจอกระท่อมกระท่อมหนึ่งอยู่กลางนา แต่ปรากฏพระราชบิดาและพ่อแม่ เขาสาวไม่อยู่รูปร่างหน้าตาดี ก็ย่องไปตุ้งติงตุ้งติงตุ้งติงใช่ไหม แน่ ก็เป็นว่าเป็นที่พอใจกันพ่อแม่เข้ามาเขาเห็นว่าเป็นแม่ทัพใหญ่ ก็เลยยกลูกสาวให้ เมื่อขณะที่ขับตาทัพกันอยู่ที่นั่นครับปรากฏว่าคงไม่นานนักนะก็เป็นปีนะ
โอ้
เป็นนั้นว่าลูก ก็เกิดเกิดพระครรภ์ ตั้งครรภ์ตะโพดขึ้นมา ตอนที่ยกทัพกลับก็เอาผ้าคาดเอวแต่งเต็มยศให้ไว้ ว่าถ้าลูกเกิดมาแล้วก็ส่งลูกเข้ากรุงเทพ เอาผ้าคาดเอวนี่ไปด้วยผ้าคาดเอวเต็มยศใช่ไหม
ให้ไปเลยนะ
ให้ไปเลยเป็นเป็นสัญลักษณ์ นี่เป็นเอาต่อมาภายหลังท่าน ท่านเกิดขึ้นมาบทเณรบทอันตรว่าเลยไปก็เข้ากรุงเทพก็เป็นเณร ก็มีผ้าคาดเอวติดเข้าไปก็เขาแต่ว่าเวลานั้นนอนหนึ่งสวรรคตแล้ว
อ๋อที่ตอน เข้ามานี่พอพ่อตายไปแล้ว
พ่อตายไปแล้ว แต่ว่ามันเนรอยู่พอเขาแดงผ้าขัดเอวเขาก็รู้เลย ว่าเป็นลูกเราหนึ่งแต่ใครก็ไม่รับว่าเป็นเจ้าใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าเจ้าเอาไปเลี้ยง เขาไม่รับว่าเป็นเจ้าแต่เจ้าสงเคราะห์เพราะมันรับไม่ได้เพราะมันเป็นโหดชัดใช่ไหม
ครับครับ
ก็ต่อมาต่อมาก็บวชพระกับเรียนจบพระไตรปิฎก
โอ้
พระไตรปิฎกแตกฉานมาไม่จบอย่างเดียวเป็นไปสมิทายานอีก จบจบพระไตรปิฎกอย่างเดียวมันยังโง่บัดซบอยู่คนอ่ะ เสือกระดาษ แต่ว่าไม่จบพระไตรปิฎกอย่างเดียวเป็นไปสมิทายานแตกฉานมากเวลานั้นรอสี่ก็บวช ก็โต้กันกับรอสี่ไม่ชอบกันรอสี่ก็ทราบว่าเป็นเจ้า จึงว่าถือเป็นกันเอง ต่อมาเมื่อเมื่อเมื่อรอสี่บวชแล้วก็สึกออกมาเป็นกษัตริย์รอสี่ก็ตั้งให้หลวงพ่อโต เป็นพระราชาณชั้นสามัญ พระนิมนต์เข้ามาเทศในวังเรื่อยๆ เทศไปเทศมาก็ผลสุดชอบใจก็ตั้งเป็นพระราชานะเลื่อนเป็นชั้นเทพไปเลย
ขอจะได้ไม่ได้อยู่ที่ ภาษาคนแต่งตั้ง
ก็สิใช่ใช่ เลื่อนเป็นเทศหน่อยเดียวไม่ช้าก็เลื่อนเป็นสมเด็จพระพุฒาจารย์โต
โอ้โห
โตไม่ใช่เล็ก ก็มีเรื่องที่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆกับเราสี่
ครับ
ก็คอกันนี่ก็ตั้งแต่เป็นพระเนี่ยนะ
โอ้โห
เข้าไปเทศในวังวิเขาหนึ่งเทศยังไงก็ไม่รู้ประเทศเรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นมาของไอ้คนสมัยก่อน ไอ้คนสมัยสมัยพระพุทธเจ้าสมัยโน้นน่ะนะ
ครับครับ
ทั้งไอ้ไอ้พี่ไอ้พี่น้องเป็นเมียจะเรียกว่าไปว่ามาเนี่ยนะ เกิดขึ้นมาก็ลูกพ่อเดียวแม่เดียวกันไอ้พี่ชายก็เอาน้องมาเป็นเมีย ไอ้ไปมามันก็หล่นหล่นมันก็ลามมาถึงก็ไอ้กษัตริย์ สมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยถึงกรุงเทพรอสี่โกรธ สั่งถอดจากสมเด็จ
โอ้อันนี้เองที่สั่งถอดเลย
อันนี้สั่งถอดเลย ถอดจะเนี่ยถอดก็ไม่เป็นไร ถอดจะไม่พอขับออกนอกประเทศอีก
โอ้โห
ห้ามอยู่ในขอบขัณฑสีมา ไปไง ถ้าเป็นอย่างคุณ ราชพรหมยานก็ตายหาไปแล้วนะ ไม่รู้จะไปที่ไหนมา
โอ้ออกก็
ท่านก็ลุกมาขับก็ไป ว่าบ้านเขาไม่อยู่เราก็ไม่ต้องอยู่อยู่บ้านของเรา นะโอ้ยเบ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ย่อท้อเถียงกัน คอดังคอแดงโกรธกันแล้วเนี่ย
อ๋อ
โกรธแล้วมาไล่เขาไป ไปนอนในโบสถ์พระแก้ว
วัดพระแก
อ่าถ้าเป็นฉันก็แงแก่ไปแล้ว เสร็จไม่มีทางไปไหน พระเจ้าอยู่หัวสั่งให้เจ้าพนักงานไปไล่จากวัดพระแก้ว ท่านบอกเฮ้ย นี่มาที่วัดไว้ไม่ใช่ที่ที่หัว นี่ ที่หัวไม่มีสิทธิ์ในที่วัดวะเอาที่ที่เขาส่งเอาถึงไม่ได้ เพราะนอนนั้นถึงถึงบ่ายปวดถึงขี้ถึงเยี่ยวของเราไม่รู้ ถ้าปวดถึงขี้นั่งกูต้องเยี่ยวในนั้นนะ พอถึงตอนบ่ายๆที่หัวก็สั่งเจ้าหน้าที่ไป เขาบอกว่าเอางี้แล้วกัน อนุญาตให้หัวโตเข้าขอบขันธสีมาได้ เขาออกจากพระบทพระแก้ว เดินท่อมท่อมท่อมมาที่ท่าที่ท่าพระจันทร์ไหม จะข้ามฟาก พี่หัวก็สั่งให้พนักงานเอาพัดสมเด็จมาถวาย ถามทำไม พอเจ้าหัวสั่งพัดสมเด็จถวายบอกเฮ้ยไม่ได้รับไม่ได้ไอ้หาใครเขาตั้งสมเด็จกลางถนนวะ มีหรือว่าตั้งสมเด็จกลางถนนหนทางแม้ไป ที่หัวมึงไม่ใช่เรื่อง มีอย่างนี้ใช่ไหมอะไรดูถูกกันหรือวะ ตำแหน่งสมเด็จตำแหน่งเล็กน้อยเหรอ เจ้าหน้าที่ก็กลับท่านเดินข้ามฟากมาเจรจ้าง ไปจ้างมาเจ้าไม่ทันใจลุงเจ้าจ้างเองครับ กูเลิกไปสมเด็จทำไมก็ได้วะ เวลาที่ไม่เป็นสมเด็จเว้ยไอ้คนแจไม่ต้องแจไม่ต้องแจเองแจไม่ทันใจก็แจเอง
เอาเองเลยเนาะ
แจไปจ้างข้ามฟาก เออจบแล้วนะเอวังก็มีไปแล้ว ไม่ไม่งั้นมันไม่จบเรื่องนี้
ลงได้ง่าย
ลงยากก็แย่จิตบันไดมันก็ไม่สูงอ่ะ